เรามาดูเมื่อกี้ ฝั่งขวามืออันนี้มาดูฝั่งซ้ายมือนะ อันนี้ตึกเป็นตึกขายไฟนะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ขายไฟก็โชว์ไฟเยอะหน่อยอันนี้ธนาคารอิหร่าน อันนี้ก็เป็นธนาคารอมิเรตแบงค์นะ นี่รถเมล์สาย 41 41 ไป วาฟีซิตี้กับมาลาคาบัตเนี่ย ดูนะค่ำคืนแขกมาจับจ่ายใช้สอยกันเดินเป็นแถว เดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศข้างบน ตอนนี้ผมกำลังติดไฟแดงอยู่นะครับเนี่ย รถเยอะมาก